ศิตาเอเจนซี่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวสอบถามถึงหน้าที่รับผิดชอบในฐานะเอเจนซี่ผู้ดูแลเรื่องการผลิตและช่วงเวลาออกอากาศพร้อมกับนัดสื่อมวลชนแถลงข่าวพร้อมใช้สิทธิ์อันชอบธรรมในการสอบถามแบรนด์ดังศาสตร์ฮวงจุ้ยในประเด็นที่ยังคงเป็นคำถามและต้องการคำชี้แจงในการเข้าขอผลิตรายการและดำเนินการออกอากาศผ่านสถานีโทรทัศน์2ช่องดังเพื่อหาแนวทางยุติประเด็นที่อาจก่อให้เกิดข้อพิพาททางธุรกิจและหาแนวทางและข้อสรุปที่ชัดเจนกับการทำงานร่วมกัน
ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่มาในวันนี้ จริงๆต้องรู้สึกว่าเรา สร้างความลำบากและรบกวนนะคะสำหรับเรื่องราวที่เป็นธุรกิจกับธุรกิจ แต่ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าถ้าเรื่องนี้อะค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจกับธุรกิจที่มันมีการทำงานการดำเนินธุรกิจร่วมกันไม่ลงตัวแค่นั้นนะคะซินดี้เองก็คงจะไม่รบกวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนอย่างในวันนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องก่อนที่จะพูดถึงเนื้อหาสำคัญถึงวัตถุประสงค์อะค่ะ ซินดี้ขอย้อนกลับไปค่ะว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างทางเราอะค่ะกับแบรนด์ฮวงจุ้ยชื่อดังแบรนด์หนึ่งอะค่ะมันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าได้รับการ สื่อสารการทำงานและการแสดงความรับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดย้อนไปว่าเอ๊ะแล้วทำไมล่ะในฐานะที่เราอะทำเป็นมีเดียเอเจนซี่มานานแล้วทำงานอย่างมืออาชีพเพราะอะไรถึงได้ปล่อยให้มันเกิดปัญหาซึ่งมันกลายเป็นปัญหาบานปลายแล้วก็สร้างความเสียหายคือเรียกว่าเสียหาย7หลักนี่เยอะนะคะสำหรับบริษัทเรา ทีนี้ต้องบอกงี้ค่ะว่าโดยการที่เราทำงานตลอดมาเนี่ยค่ะเรามีหลักการทำงานอันนึงคือหลักจริยธรรมและคุณธรรมแล้วเพื่อนๆพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่า ในยุคนี้ค่ะตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมามีสถานการณ์นู่นนี่นั่นมีสถานการณ์การเมืองมีสถานการณ์ภาวะสงครามทุกๆธุรกิจอะค่ะเกิดความยากลำบากขายของยากเกิดปัญหาในด้านของสภาพคล่อง และลูกค้าเราถ้าจะเกิดปัญหานี้ซินดี้ก็เคยมองว่าก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่ ต้องเจอได้บ้างสำหรับยุคนี้สมัยนี้นะคะดังนั้นการที่ลูกค้าหรือแบรนด์ดังฮวงจุ้ยเจ้านี้ค่ะเกิดปัญหาสภาพคล่องเช่นมีความล่าช้าในการชำระหนี้มีปัญหาในการที่จะดึงเครดิตให้ยาวไปและหลังจากนั้นค่ะ ก็เป็นเรื่องที่วนลูปอย่างนี้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ต้องบอกว่ามันยาวนานเป็นหลักปีนะคะที่เราใช้หลักจริยธรรมแล้วก็คุณธรรมที่จะผ่อนผันให้กับแบรนด์ดังฮวงจุ้ยรายนี้ แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกถึงสัญญาณที่อันตรายคือ red flag ที่น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องมาจน มันมาพีคในช่วงของกุมภาพันธ์และมีนาคมค่ะคือเรื่องของการชำระเงินที่มีการผัดผ่อนล่าช้า และหลังจากนั้นที่น่ากลัวก็คือโทรไปไม่รับสายไลน์ไปติดต่อไม่ได้ค่ะ แล้วที่สุดท้ายก็เหมือนสูตรอื่นๆก็คือว่า ออกจากไลน์หนีหายไปเลยค่ะ ทางเราเองค่ะ เราก็ได้แต่ทำใจว่าไม่เป็นไร การที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ในฐานะที่เราทำงานร่วมกันมาตั้ง4ปีนะคะ ใจเราอะเราไม่เคยคิดว่า เกิดปัญหาแล้วเราจะไปทับถมจะไปซ้ำเติม ถ้าไม่มีจริงๆลำบากจริงๆในส่วนของเงินทองจากการทำธุรกิจเนี่ย อย่างนั้นเดี๋ยวเราก็คงจะต้องดำเนินการไป ตามกฎหมายตามลำดับที่มันถูกต้อง ใดๆนี้มันควรจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เราได้รับการสื่อสารเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้เราตกใจมาก ต้องบอกว่าตกใจจริงๆ เพราะว่า เราไม่คิดว่า ความผูกพันในการทำงานร่วมกันมาถึง4ปีค่ะ ทุกครั้งที่เจอกัน เรายกมือไหว้กันในแบบพี่แบบน้อง เราคิดว่า สิ่งที่เรามีให้ลูกค้าทุกๆคนคือคำว่า partner แบรนด์ใดๆที่มาเป็นลูกค้าเราคือ partner แต่กับรายนี้ต้องบอกว่าเราเริ่มจาก day one เรา set zero จากวันที่เขาแทบจะไม่เป็นที่รู้จัก แต่เรา เห็นในความน่ารักของเขาในความที่เป็นคนสู้เหมือนกัน ลูกค้าท่านนี้ทำให้ซินดี้เห็นถึงความที่เป็นคนตั้งใจในการทำงาน แล้วใจเราให้ถึงความเป็นน้องรักน้องที่ดีสำหรับเรา และข่าวนั้นมันทำให้ซินดี้เองรู้สึกสะเทือนจริงๆ เพราะว่า เก่าเนี่ยซินดี้ต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบชำระหนี้ให้กับทางสื่อและสถานีโทรทัศน์ที่เรามีสัญญาเช่าอยู่แทนเขา ถึงจะทะลุไปในหลักล้านแล้ว เราก็ไม่เคยเลยที่จะท้อและไม่เคยที่จะคิด ทำใดๆที่จะเป็นผลกระทบไปซ้ำเติมเขาอีก แต่ข่าวนี้คือมาจากสถานีโทรทัศน์ชื่อดัง2สถานี ซึ่งติดต่อหาซินดี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไม แบรนด์ฮวงจุ้ยชื่อดังแบรนด์นี้จึงติดต่อ direct เข้าไปที่สถานีทั้ง2สถานี เอ๊ะ แบรนด์นี้เป็นลูกค้าของคุณซินดี้และศิตาเอเจนซี่ไม่ใช่หรอ เอ๊ะ คุณซินดี้และศิตาเอเจนซี่เป็นตัวแทนในการบริหารจัดการสื่อ และเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของการเช่าเวลาทางสถานีไม่ใช่หรอ เกิดอะไรขึ้น เราจึง ชัดขึ้นค่ะ เรื่องชัดขึ้น และก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยถึงรายละเอียด ตกใจนะคะ เพราะว่า ต้องคิดว่าสิ่งที่ซินดี้เล่ามาถึงตรงนี้ พี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนที่อยู่ตรงนี้ น่าจะคิดคล้ายๆซินดี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ซินดี้ต้องกลับมาตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วจากที่เราเคยเห็นใจเขา เข้าใจด้วย ว่าเขาน่าจะไม่มีเงินแหละน่าจะลำบากแหละ ตกลงว่า น่าจะไม่ใช่ไม่มีเงินไหมเพราะถ้าไม่มีคงไม่สามารถที่จะตั้งใจเข้าไปติดต่อโดยตรงเพื่อที่จะ เช่าเวลาทางสถานีโดยตรงโดยไม่ผ่านเรา แต่นะคะแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ เขายื่นข้อเสนอว่าเขาต้องการเวลา วันจากสถานีโทรทัศน์ชื่อดังทั้งสองแห่ง ของที่เราเคยเป็นเจ้าของอยู่ในขณะนี้ มันแปลว่าอะไรอันนี้ซินดี้คงไม่สามารถจะอธิบายได้เลยแต่ซินดี้เชื่อว่า ใครที่ได้ฟังตรงนี้น่าจะเข้าใจได้เองค่ะว่า ของที่ยังอยู่ในมือเราปัจจุบันนี้ค่ะศิตาเอเจนซี่เป็นผู้เช่าสัญญากับสถานีชื่อดังทั้งสองสถานี ดังนั้นเราเป็นเจ้าของเก่าอยู่ค่ะ แต่เขาต้องการในสิ่งที่อยู่ในมือเรา เราอยากเจรจาค่ะจริงๆเรามีแชทต่างๆว่าเราพยายาม direct เราพยายามที่จะติดต่อเพื่อจะพูดคุย บางทีเรา ไม่รู้จะทำยังไงเพราะอย่างที่บอกว่าแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่กับเจ้าหน้าที่ก็ยังสื่อสารกันไม่ได้เลยทุกช่องทางถูกปิดแล้วค่ะวันนี้ ทีนี้ถ้าจะติดต่อทางอื่นเช่น นกพิราบเหรอ จุดธูปไหม ทำไม่ได้จริงๆวันนี้จึงเป็นเหตุที่ต้องรบกวนทุกๆคนมาด่วนๆอย่างที่บอกว่าทุกคนน่ะที่มาเนี่ยที่บอกขอบคุณจริงๆค่ะเพราะว่าสถานที่ที่เรามา แถลงข่าวในวันนี้ยังได้เมื่อวานนี้เลยเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเป็นการแสดงบอกเลยว่าเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้อยากจะให้มันเกิดวันนี้แต่ณวันนี้มันสุดจริงๆแล้วสุดที่เราต้องรับภาระหนี้สินเป็นหลักล้าน สุดที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปต่อได้ในธุรกิจยังไงในเมื่อถ้าเขามี power ที่เขาจะมาเอาเวลาจากสถานีที่เรายังทำงานอยู่ ถ้าเราไปต่อไม่ได้ เราจะเอาตรงไหนกลับไปจ่ายสถานี2สถานี ที่เราเอง เราไม่สามารถละทิ้งปฏิเสธความรับผิดชอบได้ คนอื่นทิ้งได้ค่ะแต่ศิตาเอเจนซี่กับซินดี้ ทิ้งสถานีทิ้งคนที่ทำงานทิ้งความรับผิดชอบตามสัญญาในฐานะคนทำธุรกิจที่ดีไม่ได้ เราจะไปยังไงเราจึงต้องขอแรงเพื่อนๆพี่ๆสื่อสารออกไปค่ะว่าข้อที่1ค่ะ สิ่งที่มันแสดงต้องแสดงก่อนนะคะแสดงให้เราได้เข้าใจได้และทุกคนคงจะเข้าใจได้เป็นอย่างดีก็คือในวันนี้ถ้าติดต่อเข้าไปที่สถานีโดยตรงแล้วจะทำรายการใหม่มาเสียบแทนรายการเรานั่นแหละ แปลว่ามีสตางค์แล้วนะคะ ดังนั้นค่ะถ้าเกิดแบรนด์ฮวงจุ้ยชื่อดังนี้หรือ ท่านเจ้าของ ที่เคยเรียกพี่ว่าพี่สาว เราเคยสวัสดีกันทุกๆวันค่ะ ช่วย มาจัดการปัญหาหนี้สินเก่าก่อนไหม การจะเริ่มต้นใดๆที่ดีที่มีความเจริญนะคะ พี่ขอให้มาเคลียร์เรื่องเก่าๆ ทำเรื่องที่ผิดให้มันถูกต้อง แล้วถ้าเริ่มต้นอย่างถูกต้อง พี่ว่าอันเนี้ยมันจะนำไปสู่สิ่งดีๆและเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริงนะคะ 2ค่ะ สิ่งที่เราจะสื่อสารไปยังแบรนด์ฮวงจุ้ยชื่อดัง ซึ่งอาจจะลืมไปค่ะว่า ในวันนี้ยังมีสัญญาจ้างงานเอเจนซี่อยู่ ในฐานะที่เรายังเป็นผู้รับจ้างกับคุณ เรามีหน้าที่ดูแลในเรื่องของสื่อ การเช่าเวลาใดๆ ทางคุณยังไม่สามารถดำเนินการใดๆได้เองนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย สิ่งที่ไม่แน่ใจเดี๋ยวอาจจะต้องคุยกันว่ามันจะเข้าข่ายเรื่องของการละเมิดสัญญาหรือเปล่าค่ะ และ3ค่ะ ในสิ่งที่เราขอก็คือ อยากจะขอฝากไปยัง สื่อโดยเฉพาะสถานีต่างๆค่ะ เพราะวันนี้ซินดี้ถือว่าโชคดีมากที่ได้รับแรงความใจดี ฝากไปยังสื่อต่างๆ ที่อาจจะไม่ใช่ทั้งสองสถานีนี้นะคะ ว่าถ้าแบรนด์ดังฮวงจุ้ยนี้ มีโอกาสที่จะ อยากจะเริ่มต้นไปทำงานแล้ว ก่อนที่เขาจะเริ่มต้น ซินดี้แค่ฝากขอความเมตตาว่าช่วยบอกเขาด้วยค่ะว่าก่อนจะเริ่มต้นใหม่ ขอให้มาจัดการปัญหาเก่าๆหนี้สินเก่าๆที่เป็นของทางเขาอะค่ะ มาช่วยเราหน่อย เราบริษัทเล็กๆ ผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ และที่สำคัญทำงานด้วยความตั้งใจ จาก day one ที่ไม่มีอะไร จนวันนี้อย่างน้อยเขาก็มีชื่อเสียงมากขึ้น มากขึ้น นี่คือสิ่งที่วันนี้ซินดี้จะขอความเมตตาขอแรงจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนช่วยหน่อย เรื่องนี้มันจะไปไกลได้ถึงขนาดไหน แต่ณตอนนี้เราบอกจริงๆแล้วว่าเราขวัญเสีย เพราะเราไม่เคยคิดว่า เราจะเจอลักษณะของการอ้อมมาด้านหลัง เพื่อที่จะมาหยิบเอาเวลาทางสถานีที่เป็นของเรา ดังนั้นซินดี้ก็ได้แต่หวังว่าผู้ใหญ่ จากสถานีชื่อดังที่เราเป็นลูกค้าที่ดีที่ไม่เคยเสียประวัติเลย หรือผู้ใหญ่จากสถานีโทรทัศน์อื่นๆ หรือผู้ใหญ่จากสื่ออื่นๆ จะช่วยเมตตาเป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็ เป็น ผู้ใหญ่ที่เป็นที่พึ่งให้เราต่อไปนะคะ นี่คือสิ่งที่ อยากพูดทั้งหมดตอนนี้ค่ะ
ทางเราเองเนี่ยเชื่อว่าในแง่ของการทำธุรกิจใช่ไหมครับไม่มีใครที่อยากจะมีปัญหาทางด้านกฎหมาย เพราะฉะนั้นคือถามว่าอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะหาทางมาเจรจากันก่อนแต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วมันไม่สามารถที่จะเจรจาไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อได้ มันก็คงเป็นความจำเป็นนะครับที่เราคงจะต้องดำเนินการในส่วนของตัวขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปครับจริงๆในส่วนตรงกฎหมายผมยังไม่อยากที่จะพูดถึงในแง่ของตัวของฐานความผิดนะครับก็คือ ผมมองว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเอาเรื่องของตัวกฎหมายเข้ามาจับเนี่ยมันกลายเป็นว่าแต่ละฝ่ายจะอยู่กันคนละซีกแล้ว นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยขอให้เข้ามาพูดคุยขอให้มีการปฏิบัติตามสัญญาให้ถูกต้องจะดีกว่า
จริงๆเราเป็นคู่สัญญาเช่าเวลาอย่างถูกต้องค่ะ เพียงแต่ว่าที่เรารู้สึกตกใจคือ ในการต่อสัญญาของสถานีปกติใช่ไหมคะก็จะมี3เดือน6เดือนแต่เราก็จะได้โควต้าพิเศษคือได้6เดือนทุกๆ6เดือนทีนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะจบสิ้นคือมิถุนาซึ่งเราอะปกติเราจะมีการต่อของเราโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเนื่องจากว่าเรามีโปรแกรมที่จะทำงานต่ออยู่แล้วอย่าง in case ตรงนี้ค่ะต้องบอกว่า signal ในการที่เรารู้แล้วว่าเขาน่าจะไปต่อไม่ไหวก็คือเดือนมีนาที่ไม่สามารถติดต่อได้ไม่รับผิดชอบในการชำระหนี้ใดๆในการทวงถามโดยฝ่ายบัญชีใดๆก็ไม่มีการตอบรับเรารู้แล้วเราจึงได้ทำงานของเรา support เตรียมไว้แล้วก็ได้มีการเกริ่นๆต้องบอกว่าพี่ซินดี้เองแม้กระทั่งสถานีโทรทัศน์ ที่เกี่ยวข้องทั้ง2สถานีก็ไม่ทราบนะคะไม่ทราบเลยเราไม่พูดเลยเพราะเราถือว่าเดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องจัดการของเราเองเราก็ได้แต่ว่าเตรียมลูกค้าใหม่แล้วก็ทำโปรแกรมใหม่เพื่อจะมาเสียบให้ทันเพื่อเราอ่ะจะต้องหารายได้ค่ะเท่ากับปัจจุบันตอนนี้ค่ะซินดี้รับศึกหนักเลยคือ1เป็นหนี้กับ2สถานีต้องจ่ายที่บอกว่าเรามีความรับผิดชอบเราทิ้งไม่ได้แล้วเรายังต้องทำธุรกิจบนเส้นทางนี้อีกนานเราจะต้องจ่ายหนี้ถึง2สถานีเป็นหลัก7หลักอะค่ะหลักล้านแล้วคงจะไปอีกไม่รู้กี่ล้าน2ค่ะซินดี้จะต้องหาลูกค้าแล้วสร้างงานใหม่สร้างเงินใหม่เพื่อจะหมุนมาบริหารจัดการจากเงินที่เป็น cash flow ของบริษัทเอาไปอุดเราก็จะต้องเอามาจ่ายหนี้ด้วยถือว่าหนักทีเดียวดังนั้นถึงได้บอกว่า ตกใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรากำลังเตรียมไว้แล้วเขามาดึงเอาของจากมือเราไปอีกแปลว่า นอกจาก เราโดนถีบล้มแล้วอ่ะเราโดนเหยียบซ้ำด้วยในวันนี้อันนี้คือพูดจากภาพให้เห็นภาพก่อนนะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่เขาก็อาจจะไม่ได้เจตนาขนาดนั้นก็ได้ค่ะแต่เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย น่าจะมาคุยกันไหมน่าจะมาเจรจาจัดการกันไหมก็อยากจะบอกว่า วันนี้ค่ะ ถ้าได้ดูการแถลงทั้งหมดค่ะ ก็คงเข้าใจพี่ซินดี้แหละว่าตั้งแต่ต้นจนจบพี่ซินดี้ไม่เคย มีเวลาไหนที่อยากจะทำให้ เกิดความเสียหาย กับท่านเจ้าของแบรนด์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นน้องรักแต่ตอนนี้ก็เป็นน้องรักอยู่ละค่ะ ก็อยากจะบอกว่า คงเข้าใจตรงกันว่าไม่มีใครคิดทำร้ายใครและพี่ซินดี้ก็คิดเสมอว่า ทางน้องที่เป็นเจ้าของแบรนด์ก็คงจะไม่ได้คิดร้ายใดๆหรอกค่ะดังนั้นสิ่งที่พี่จะบอกก็คือว่าทุกอย่างอะค่ะ คุยกันได้ จบกันได้ด้วยดีสวยงามแน่นอนแต่ขอให้ เปิดใจสักนิดนึงแล้วก็ กล้าที่จะเดินเข้ามา ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะบอกตรงๆค่ะว่าภาพดีๆของน้อง ที่แสดงออกมาตลอด4ปีให้พี่เห็นเสมอ คือความเป็นคนเก่ง ความเป็นผู้นำความเป็นคนที่รักเกียรติและศักดิ์ศรีของ วิชาและตระกูล ดังนั้นพี่ก็ยังเชื่อว่า นี่คือแค่เราไม่ได้สื่อสารกันอย่างชัดเจนเพียงพอ และหลังจากนี้พี่ก็เชื่อว่าน้องคนนี้ก็ยังคงจะ รักษาความดีหลาย ๆ อย่างที่พี่ยังเห็นไว้ และพี่เชื่อว่ามันจะจบสวยค่ะ ก็ยังไงก็มาคุยกันนะคะ